สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องตามใจไรเดอร์นะครับวันนี้เราจะมา รีวิวรถคันใหม่ของเรานะครับ เจ้า Yamaha Tricity หนึ่งห้าห้า คันนี้นะครับเป็นรถ automatic นะครับใช้สายพานขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีนะครับเป็นรุ่น เอ บี เอส ด้วยนะครับรถคันนี้จะมีความพิเศษอยู่ที่ล้อคู่หน้านะครับด้านหน้าเนี่ย จะมีสองล้อ เป็นล้อคู่นะครับ ซึ่ง มันทำให้มันสามารถ ซับแรงกระแทกได้ดีนะครับ แล้วก็มีโช้คข้างหน้าสี่ต้นแล้วก็ ดิสเบรกคู่หน้านะครับ ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันนะล้อคู่หน้าเป็นล้อขนาดสิบสี่นิ้วนะครับยาง tubeless ก็คือไม่มียางในนะครับอันนี้สามารถแทงหนอนเวลาเราเดินทางไกลๆสามารถแทงหนอนแล้วก็เติมลมขับไปต่อได้นะครับไฟหน้าตรงนี้จะเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็มี daytime นี่นะครับ daytime เป็น แอล อี ดี ทั้งชุดนะครับอันนี้มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับตรงนี้จะเป็นหลอดใช้หลอดไฟแล้วก็มีไฟเลี้ยว สองข้างตรงนี้ อันนี้เป็น หลอดไส้นะครับล้อหลังเป็นขนาดสิบสามนิ้วนะครับดิสเบรกแล้วก็มี เอ บี เอส เหมือนกันโช้คอันนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นโช้คของ X-Max แล้วครับไม่ใช่โช้คเดิมโช้คเดิมมันจะเตี้ยกว่านี้หน่อยมาดูด้านท้ายนะครับอันนี้ไฟท้ายปกติแล้วนี่ก็เป็นไฟเบรกนะครับ ส่วนนี้เป็นไฟเลี้ยว สวิตช์จะเป็นกุญแจ ธรรมดานะครับแต่ว่าสามารถกดเรียกรถหรือว่า ปลดล็อก กดค้างก็จะปลดล็อกตรงช่องกุญแจได้นะครับ มาดูหน้าจอนะครับหน้าจอตรงนี้ก็จะมีบอกความเร็วนะครับเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง มีนาฬิกาบอกเวลานะครับ มีเกณฑ์น้ำมันนะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ที่ชอบก็คือมีบอกอุณหภูมินะครับ ส่วนนี้เป็น เอ่อไมล์นะครับว่าวิ่งได้กี่โลแล้วก็ จับ ทริปหนึ่งทริปสอง จับ รอบน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็รอบสายพาน ก็ประมาณนี้นะครับส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แล้วก็อันนี้เป็นไฟ เอ บี เอส นะครับ แล้วก็เป็นความร้อนเป็นไฟสูง แล้วก็อันนี้ไฟ Eco Mode นะครับประหยัดน้ำมันแล้วก็ไฟโชว์เครื่องยนต์ครับ หน้าจอก็จะเป็นขาวดำประมาณนี้ครับ ตรงพักเท้าคนขับตรงนี้ครับมันจะเป็นแบบสกูตเตอร์แนวแม่บ้านนิดนึง คือตรงนี้มันสามารถวางของได้เยอะนะครับ วางกระเป๋าวางอะไรตรงนี้ได้แล้วก็ ตรงนี้มีตะขอเอาไว้แขวนของได้นะครับฝั่งด้านขวาตรงนี้มีเกะนะครับอันนี้ มีช่องเสียบชาร์จไฟนะครับเป็นที่จุบุหรี่ อันนี้ครับเล็กๆก็วางมือถือเล็กๆได้ครับแต่ iPhone รุ่นหลังๆเริ่มวางไม่ได้แล้ว นี่ครับตัวรถ คันนี้จะมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบสี่กิโลนะครับเป็นรุ่น เอ บี เอส มาดูใต้เบาะกันนิดนึงนะครับ ตัวถังน้ำมันนี้ขนาด เจ็ดจุดสอง ลิตรนะครับ ก็วิ่งได้ ไกลพอสมควรนะครับราวๆสองร้อยโลกว่าๆได้อยู่ ช่องเก็บของตรงนี้นะครับขนาด ยี่สิบสามจุดห้า ลิตรนะครับ สามารถใส่หมวกกันน็อก เต็มใบได้หนึ่งใบนะครับก็มีไฟส่องสว่างตรงนี้ด้วยนะครับตรงใต้เบาะ เบาะนั่งก็ใหญ่นะครับตามสไตล์สกูตเตอร์ อันนี้ก็นั่งสบายอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ถึงขนาดฟอร์ซ่านะครับ เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูครับ อันนี้นะครับก็ วางเท้าก็จะเป็นวางสไตล์สกูตเตอร์นะครับแต่ว่าจะไม่สามารถเหยียดขาแบบฟอร์ซ่าได้นะเพราะว่าพักเท้าจะอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ส่วนคนซ้อนนะครับอันนี้เป็นพักเท้าคนซ้อนเดี๋ยวลอง นั่งให้ดูนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตำแหน่งขามันจะวาง เหยียดขาได้มากกว่านะครับก็จะนั่งสบายกว่าแล้วก็ด้านหลังตรงนี้เราใส่ ปี๊บหลัง ก็สามารถนั่งพิงอย่างนี้ได้นะครับ ก็จะสบายมากขึ้นนะครับคันนี้จะทำความเร็วได้ไม่มากนะครับเนื่องจากว่าขนาดรถเป็นขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีซึ่งก็ไม่ได้แรงมากอยู่แล้ว แล้วก็ประกอบกับรถที่มีน้ำหนักหนึ่งร้อยหกสิบกว่าโลเนี่ย ทำให้วิ่งได้เต็มที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบราวๆเนี่ยครับอันนี้คือรถเดิมๆนะครับไม่แต่งไม่อะไรแต่ถ้าใส่ปี๊บแล้วก็บรรทุกของอะไรเงี้ย อาจจะวิ่งไม่ถึงนะครับก็อาจจะใช้ราวๆ เก้าสิบ ร้อยหนึ่งประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ผมจะวิ่งไม่เกินร้อยหนึ่งอยู่แล้วมาดูชิวหน้านิดนึงนะครับอันนี้ชิวหน้าเรา เปลี่ยนจากของเดิมนะครับเป็นชิวหน้าของ X-Max นะครับชิวเดิมมันจะ สั้นนะครับจะเตี้ยประมาณนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนกระจกเป็นของ X-Max เหมือนกันนะครับแล้วก็เราติดอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับก็เป็นไฟสปอตไลท์คู่นี้นะครับของ ซี วี จี Sticker Lab นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวอยู่เดี๋ยวแปะคลิปรีวิวให้นะครับ ด้านล่างของคลิปนี้นะครับตรงคำอธิบายนะครับเดี๋ยวลองเปิด ให้ดูจะเป็นสอง step นะครับ ไฟสปอตไลท์มินินะครับขนาดยี่สิบวัตต์นะครับ มีไฟขาวแล้วก็ไฟเหลืองนะครับ มี cut off ทั้งคู่นะครับไม่แยงตาสามารถปรับได้แล้วก็เราติดปี๊บของตอมานะครับของตอแอดเวนเจอร์นะครับด้านข้างปี๊บข้าง สองใบขนาดยี่สิบสามลิตรนะครับ โดยอ่า rack เนี่ยเป็น rack ของเคโม by เน็กซินนะครับ ก็แข็งแรงใช้ได้ครับส่วนปี๊บท้ายอันนี้เป็นปี๊บขนาดหกสิบห้าลิตรนะครับคันนี้เพิ่งเอาไปลุยตัว ที่ไร่ฝนเทียมมา รอบหนึ่งนะครับ กลิ้งไว้รอบหนึ่งแต่กลิ้งอ่ะเพราะว่าใส่ของเยอะเกินไปนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอรีวิวเป็นสั้นๆละกันว่าเราจะมีตัว รถคันนี้เข้ามาเพิ่มเติมนะครับในการเดินทาง ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสามล้อคันนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ